สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเฟิร์นจะพามาอัปเดตที่ดินแปลงคลอง สิบสอง หนองเสือปทุมธานีนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะ ว่าใกล้จะปิดโครงการแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ที่ดินทำเลดีๆ แบบนี้นะคะ ถูกๆราคาดีมากๆนะคะ รีบติดต่อสอบถามเฟิร์นกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปชมบรรยากาศด้านในแปลงที่ดินนะคะ ตอนนี้นะคะแมคโครนะคะกำลัง clearing ให้นะคะ ที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆค่ะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นยืนอยู่ที่ท้ายแปลงคลอง สิบสอง หนองเสือปทุมธานีนะคะ ล็อกสุดท้ายนะคะ แปลงนี้นะคะจะอยู่ติดกับคลองน้ำค่ะ ลูกค้าที่สนใจทำบ้านสวนเกษตรนะคะ สามารถสูบน้ำจากคลองนี้ขึ้นมาใช้ได้นะคะ และก็ติดกับสาธารณประโยชน์นะคะ กว้าง แปด เมตรค่ะ รถสามารถสวนผ่านกันได้สบายเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจที่ดินทำเลดีๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเฟิร์นกันเข้ามาได้เลยค่ะ